สวัสดีทุกคน อยากเล่านิทาน อยากเล่านิทาน ทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่าเราอ่ะ เป็นลิงมาก่อน บุคลิกเราก็เหมือนลิงอยู่นะ แต่เชื่อไหมว่าเราวิวัฒนาการมาจากลิง ถ้าถ้าเรามาจากลิง แล้วทำไมลิงทุกวันนี้ยังเป็นลิงอยู่ล่ะ อืม เนี่ย เราอายุจะห้าสิบแล้วนะ เรายังไม่เห็นลิงตัวไหนอ่ะ ที่จะจะเริ่มเป็นคนเลยอ่ะ ก็ยังเป็นลิงอยู่นะ มัน make sense ไหมอ่ะ แล้วเรามาจากไหนอ่ะ ตัวเราเนี่ยเมล็ดพันธุ์ของคนเนี่ย เมล็ดแรกอ่ะ คนแรกอ่ะ หรือคนก่อนที่จะมาเป็นคนอ่ะ มาเป็นปู่ย่าตายาย มาเป็นเนี่ยอะไรอ่ะ มาจากไหนอ่ะ อยากรู้ไหม อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้ด้วยว่าดวงจิตเรามาจากไหน คือมาฝังอยู่ในแต่ละคน แต่ละคน แต่ละมนุษย์ แต่ละคนเนี่ย มาจากไหน มาจากที่เดียวกันไหม อืม นั่นแหละ แต่ที่แน่ๆนะ คู่แรกอ่ะ คู่แรกอ่ะ ก็ต้องเป็นปู่ย่าตายายเป็นอะไรของเรานี่แหละ แสดงว่าทุกคนเป็นพี่น้องกันนะ เอาจริงๆ ทุกๆประเทศทุกๆที่ต้องเป็นพี่น้องกัน เอ๊ะ หรือไม่ใช่ หรือว่าเมล็ดพันธุ์แรกคือหว่านลงมาเลย คือคนน่ะ หว่านลงมาเลย ยี่สิบคน สามสิบคน อย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่มีแค่หญิงชาย หรือเปล่า เอ๊ะ ก็น่าสงสัย แล้วใครจะตอบได้ ไม่รู้ ทีนี้เรามาฟังนิทานทุกคน ทุกคนเคยได้ยินแหล่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียไหม เมโสโปเตเมียเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ของโลกนี้ อยู่ทุกวันนี้คือดินแดนตอนนั้นคือเป็นประเทศอิรัก อยู่แหล่งอารยธรรมนั้นอยู่ตรงลุ่มน้ำไทกริสยูเฟรติส อ่ะ แหล่งอารยธรรมเก่าแก่เนี้ย คือรู้ไหมเขาค้นพบแหล่งศิลาจารึก เออ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไร แผ่น แผ่นจารึกอ่ะ ซึ่งเป็นอักษรคูนิฟอร์ม อักษรคูนิฟอร์มคืออักษรแรกของโลก อักษรคูนิฟอร์มคือ อ่า แผ่นดินเหนียวอ่ะ ดินเหนียวที่เอามาปั้นกันแน่นๆแน่นๆ แล้วเป็นแผ่น เป็นแผ่นเหมือนแผ่นแท่น แผ่นแท่น แล้วก็ตอกริมลงไปเป็นตัวอักษร เออ นั่นแหละ เขาเรียกว่าอักษรคูนิฟอร์ม คือแผ่นนั้นน่ะ ที่เจอน่ะ สิบสี่แผ่น ในนั้นน่ะ พอมีคนมาแปล คุณ เขาชื่อคุณซิทริน เขาแปลออกมา มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากทุกคน มันน่าสนใจมาก มันเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย อยากให้ทุกคนรู้ ทุกคนที่รู้แล้วก็รู้ แต่ทุกคนที่ยังไม่รู้ บังเอิญได้มาฟังคลิปนี้ จะได้เล่าให้ฟังว่ามัน มันมีแบบนี้อ่ะ เออ มันสนุกอ่ะ เออ แล้วมันก็อาจจะทำให้เราได้รู้ว่าต้นกำเนิดที่แท้จริง พ่อแม่ของเรา ตัวเราอ่ะ เมล็ดพันธุ์เราอ่ะ มาจากไหน เออ คือในแผ่นศิลาจารึกอ่ะ บางเรื่องราวเนี่ยบอกไว้ เรื่องที่จะเล่านี่คือ เมื่อประมาณ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ปีมาแล้ว โลกของเราเนี่ย จะมีชาว ชาวฟากฟ้า ชาวฟากฟ้า ชาวที่มาจาก มาจากฟ้าน่ะ ที่เขาบันทึกไว้ว่ามีคน มีมนุษย์ มีสิ่งมีชีวิตจากฟากฟ้าเนี่ย ที่มาอยู่ของโลกของเราเนี่ย เขาได้นำสิ่งต่างๆ มา มาสร้างสรรค์ มาสอน มา แล้วมาสร้างเราอ่ะ ไว้ในโลกเหล่านี้ เออ คือชาวฟากฟ้านี่ก็คือชาวดาวนิบิรุ ดาวนิบิรุเนี่ยจะเป็นดาวที่อยู่ อยู่ไกลโพ้น ดาวเนี้ยจะวนโคจรเข้ามารอบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร สุริยะจักรวาลของเราเนี่ย ทุกๆ สามพันหกร้อย ปี เขาจะวนมา แต่เมื่อไหร่ที่ดาวนี้วนมา เขาบอกว่ามันอาจจะเกิด เขาเรียกว่ามหาภัยพิบัติอะ มหาอุทกภัยอ่ะ คือน้ำท่วมโลกอะไรทำนองเนี้ย เป็นดาวแห่งดาวนรก ดาวทำลายล้าง อ่ะ เขาว่าอย่างกันอย่างนั้นนะ เออ คือชาว คือเรื่องราวมันมีว่า ชาวดาวนิบิรุเนี่ย ชาวที่อยู่ในดาวนิบิรุ เขาจะชื่ออนุนกี ชาวอนุนกีเนี่ยเป็นต่างดาวที่อยู่ที่นิบิรุ คือช่วงหนึ่งที่ดาวเขาอ่ะ มันเกิดการแบบ คือสภาพภูมิอากาศ สภาพอากาศเขาอ่ะ มัน มันอยู่ไม่ได้ มันจะทำให้ อ่า ทำให้มัน เออ ไม่ใช่มนุษย์ ชาวอนุนกีเขาจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าสภาพอากาศมันแย่ มันจะทำให้ดาวเขาเสื่อมสลายพังลง เออ ผู้คนของชาวดาวเขาก็จะล้มตาย เขาจะต้องออกมาหา อ่า สิ่งที่ไปช่วยดาวของเขา ก็คือแร่ทองคำ เขาก็เลยออกหาแร่ทองคำไปทั่วจักรวาล แล้วก็ทราบว่าที่โลกของเรา ดาวโลกของเรามีทองคำเยอะมากมายมหาศาล เออ อันนี้จะเล่า จะ จะแทรกนิดนึง ทำ ดาวนิบิรุเนี่ยใหญ่กว่าดาวโลกหลายเท่า จำไม่ได้นะว่ากี่เท่า แต่คือใหญ่กว่าหลายเท่า เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่สองหรือสามเท่า คงใหญ่กว่าเยอะ เขาจะมาหาทองคำที่ดาวโลกเราเพื่อไปรักษาสภาพอากาศของดาวบ้านเขา งั้นก็แสดงว่าดาวโลกเรามีทองคำเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วมาซ่อนไว้ตรงไหนหรือมันอยู่ใต้แผ่นดินโลกหรือยังไง นี่แหละคือเป็นที่มาของ เรื่องราวของวันเนี้ยในโลกของเราทุกวันนี้ว่า ทองคำที่บอกว่าแพงแพงแพงเดี๋ยว มันจะราคาต่ำลงต่ำลงจนไปถึงขั้น ขั้นที่แบบปกติก็คืออยู่ประมาณบาทละ สี่พัน สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท นี่คือเรื่องราวในอนาคตอาจจะอันใกล้นี้ก็ได้นะทุกคนแต่จะบอกว่าดาวเอ้ยเราจะบอกว่าดาวโลกเราทองคำล้นโลกล้นโลกเลยจริงๆอะกลับเข้าสู่เรื่องชาวนี้ไม่รู้ที่มาขุดทองที่โลกเรา เขาก็มากับ ประชากรของเขาจำนวนหนึ่งอ่ะแรงงานจำนวนหนึ่งแล้วก็เขาก็จะมา มา มาขุดทองซึ่งพอเขาเขาจะมานั่งยานเขามาขุดทอง ทองเนี่ยจะขุดไปจำนวนเยอะมากเขาก็ขุดไปหลายศตวรรษก็ได้ยินว่าเป็นแสนแสนปีนะกว่าเขาจะขุดไปขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆทีนี้เขาน่ะจะมี คือผู้นำผู้นำของเขาจะชื่อมีสองคนชื่อเองกิแองกิกับเอนริวเอนริวนี่เป็นพี่แองกิเป็นน้องเป็นพี่น้องกันเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าคนงานหัวหัวหน้าที่ทีมที่มาขุดทองแล้วก็จะมีชาวอนุนากีที่มาเป็นอ่าเป็นพนักงานอ่ะพนักงานขุดทองแล้วก็จะมีคนงานคนงานเขาจะชื่ออ่าเขาจะใช้ชื่อว่าอิจิจิ อิจิจินี่เป็นคนงานของพวกอนุนากีเขาเอาเอาอิจิจิมาขุดทอง แล้วก็ขูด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 กันไปขูดกันไปเรื่อยขูดกันจนพอนั่นแหละจนเป็นแสนแสนปีจนพอ เอ้ยไม่ยังไม่พอยังไม่พอเออเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่พอคือขุดไปเรื่อยๆแล้วทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ชาวอิจิจิเนี่ย เขา คิดว่าเขาแบบถูกใช้แรงงานจนแบบเขาทนไม่ไหวแล้วเขาก็จะ ลุกขึ้นมา ปฏิวัติฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เป็นทาสพวกเธออีกแล้วอะไรประมาณนี้เขาก็รวมตัวกันเพื่อที่จะต่อสู้กับพวกอนุนากิ แล้วปรากฏว่าเขาคิดว่าเขาจะสู้ได้ก็เขาก็สู้อนุนากิไม่ได้เขาก็ สลายหายสูญพันธุ์ไปเออ อี จี จี สูญพันธุ์ไปทีนี้ อ่ะอนุนากียังขุดทองได้ไม่ครบยังไม่พอ ทำไงอ่ะทีนี้เขาก็เลย เอาไงจะเอา จะจะหาคนงานจากที่ไหน แล้วในโลกของเราโลกโบราณเรามันก็มีแต่สัตว์ป่ามีอ่าสัตว์สัตว์ดุกดึกดำบรรพ์แล้วก็มีมนุษย์ถ้ำมนุษย์ดึกดำบรรพ์มนุษย์ถ้ำอันอันนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะหน้าตา มันสิไม่รู้เอ่อที่เขาเรียกว่าพวกชาวอ่ะ โฮโมอิเล็กตัสนะคือเป็นมนุษย์ถ้ำ เรียกโฮโมอิเล็กตัส คุณเองกินี่คุณเองกิเขาจะ เขาก็เลยคิดว่าเขาจะผสมตัดต่อพันธุกรรม เพื่อที่จะสร้างมนุษย์ขึ้นมาเออเขาก็เลยเอา ดี เอ็น เอ ของ พวกอ่าโฮโมอิเล็กตัสมนุษย์ถ้ำกับ พวกอนุนากีของพวกเขาอ่ะเขาตัดต่อ ดี เอ็น เอ เพื่อให้เพื่อสร้างมนุษย์ขึ้นมา เขาก็เลยทำและประสบความสำเร็จคุณเอนกิเขาทำแล้วสำเร็จมนุษย์ยุคแรกชื่อว่าโฮโมเซเปียนก็คือมนุษย์หน้าตาแบบพวกเราเป็นชาวโฮโมเซเปียนอ่าคือมนุษย์ที่ผสม ดี เอ็น เอ ระหว่างอนุนากีกับมนุษย์ถ้ำในแผ่นศิลาจารึกบอกว่ามนุษย์คนแรกชื่อ อาดามู อาดามูหรืออาดัมที่แปลว่ามนุษย์อ่ามนุษย์คนแรกเขาเขาที่เขามีในแผ่นแผ่นศิลาจารึกของเขาอะนะ แล้วทีนี้ก็คือเขาก็เลยสอนให้พวกโฮโมเซเปียนที่เขาผลิตขึ้นมาเป็นเป็นมนุษย์เหล่านั้น ให้รู้จักที่จะอ่า คือต้องต้องเคารพเขาอ่ะต้องต้อง ต้องทำงานให้เขาอ่ะต้องต้องซูฮกเขาอ่ะอืม เขาก็จะสอนสอนหลายเรื่องสอนการใช้ชีวิตสอนวิทยาศาสตร์สอนหนังสือสอนอ่าสอนการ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 ทำนั่นทำนี่อ่ะการเกษตรสอนสอนทุกอย่างเลยให้ให้พวกนั้นเพื่อที่จะให้ใช้ชีวิตอยู่แล้วก็มาเป็นทาสขุดทองให้เขา แล้วก็ เอ่อ ก็ ขุดขุดไปขุดไปเรื่อยๆแล้วระหว่างนั้นที่ที่ยังดำเนินชีวิตอยู่ใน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 แผ่นดินโลกอ่ะ คือชาวอนุนากีบางคนเขาก็ มีการผสมพันธุ์กับมนุษย์ที่เขาผลิตขึ้นมา ผสมกับโฮโมเซเปียนซึ่งตัวอนุนากีอันนี้ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ แล้วนะเป็นตัวตัวคนเออเป็นตัวมนุษย์อนุนากีกับมนุษย์ที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นโฮโมเซเปียนพอมาผสมพันธุ์กัน กลายเป็น อ่าคลอดออกมาแล้วกลายเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเนฟิลีนเนฟิลีนคือมนุษย์ จะเรียกว่าอะไร เป็นยักษ์เป็นมนุษย์ตัวใหญ่มนุษย์ตัวร่างใหญ่สูงใหญ่เป็นเป็นยักษ์อ่ะเป็นเพราะว่าอ่าชาวอนุนากีเขาจะเป็นคนคนใหญ่คนยักษ์อ่ะ ทีนี้พอพอ พออนุนากีมาผสมกับ กับโฮโมเซเปียน มนุษย์อ่ะก็เลยกลายเป็นอ่าเนฟิลีนเออซึ่งทีนี้เขาก็จะ ก็จะแพร่พันธุ์ที่นี้ทุกอย่างมันแพร่พันธุ์ออกเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยจนสุดท้ายเขาได้ทองพอแล้ว ได้ทองพอแล้วทีนี้มันถึงรอบที่ ดาวนิมิรุจะวนกลับมาจะวนมาที่ที่ที่โลกของเรา คนชื่อเอนริวคุณพี่เนี่ยก็คือ เริ่มรู้สึกว่าไม่ได้แล้วมนุษย์ที่เขาผสมขึ้นมา ที่ที่น้องเขาเอนกิผสมขึ้นมามันเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่เขาสร้างขึ้นมาเขาไม่ต้องการให้มามีอำนาจหรือเก่งหรือเจ๋งหรือพัฒนาวิวัฒนาการไปได้มากกว่านี้เขาไม่ไม่เอาแล้วเขาได้ทองพอแล้วเขาจะกลับกลับดาวเขาต้องต้องทำลายพวกนี้ทิ้งเขาก็เลยอาศัยว่าช่วงดาวนี้ไม่รู้จะโคจรมาเนี่ยจะต้องมาทำลายโลก ทำลายไอ้ มนุษย์ที่เขาสร้างขึ้น ทีนี้ชาวอนุนากีที่มาก็คือขนกันกลับบ้านกลับบ้านแล้วแล้วทีนี้ อ่า อาศัยจังหวะที่ดาวดาวดาวนั้นจะวนมาเพื่อเพื่อที่จะมามามาใกล้โลก ไอ้คุณเอนลิวเขาก็เลยรีบกลับดาวเพื่อที่จะ กลับมาพร้อมกับการมามามาพังมาพังมนุษย์ที่เขาสร้างขึ้นไว้ซึ่งมีหลายๆคนอ่ะตอนที่ตอนที่มนุษย์ที่เขาสร้างขึ้นไว้พอพอพอเขาจะเริ่ม อ่าเหมืองทองเสร็จอะไรเงี้ยเขาก็มีการขับไล่ผู้คนขับไล่ผู้คนหรือแบบออกไปบ้างออกจากออกจากแหล่งแหล่งนั้นแหล่ง แหล่งเมโสโปเตเมียแหล่งคือไปไปทุกที่ไปไปอยู่ยุคที่เพราะฉะนั้นเป็นการเริ่มต้นและการกระจายกระจาย มนุษย์ที่ออกไปอยู่หลายๆที่ทั่วโลกกัน ก็คือไปกันแล้วทีนี้ก็ อ่า พอพอพอคุณเอนกิเขารู้ว่าอ่าดาวนิบิรุจะวนกลับมาเพื่อที่จะมาทำลายล้างโลกแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้สิมนุษย์ที่เขาสร้างขึ้น มนุษย์ โฮโมเซเปียนที่เขาสร้างขึ้น เขาจะต้องดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ไว้แล้วเขาก็ยังมีมีความเมตตาอยู่นะคุณคุณเอนกิเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบ เขาก็ไม่ได้อยากทำลายเขาก็ยังอยากให้มีชีวิตและก็วิวัฒนาการต่อไปมันไม่จำเป็นจะต้องมาทำลายล้างกันหรือฆ่ากันทิ้ง เขาก็เลย รู้ว่าพี่เขามีแผนการที่จะทำลายล้างโลก เขาก็เลย มาบอกเขาคัดสรรคนอะในในในจำนวนที่เขา ที่ที่ที่มีอยู่เขาเลือกคนคนหนึ่งชื่อซีอุสตราซีอุสตราหรือโนอาทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมทีนี้ เรือโนอาทุกคนเคยได้ยินใช่ไหมคือมันจะมีบันทึกไว้ใน ในหลายๆที่ในหลายแหล่งอารยธรรมหลายๆประวัติศาสตร์อะเออเกี่ยวกับเรือโนอา คือซีอุสตรานี่เขาจะ รับการเรียนรู้อ่าจาก แองกิแองกิจะสอนว่าคุณต้องต่อเรือแบบนี้ต่อแบบนี้คุณต้องเดินทางไปที่นี้ที่นี้กี่วันกี่วันคุณต้องไปตรงนี้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าน้ำจะท่วมโลกคุณจะไปไปแล้วภายในกี่วันคุณให้กลับมาให้รักษา ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นไก่เป็นเป็ดเป็นอะไรที่เขาที่มีในโลกนี้เพื่อไม่ให้ถูกทำลายล้างให้คุณขนขึ้นเรือให้ได้เยอะที่สุดขนคนขนอะไรเนี่ยเพื่อที่จะอยู่ในเรือนั้นให้ปลอดภัยจนกว่ามหาภัยพิบัติมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในการล้างโลกตอนนั้นจบลงแล้วคุณ ก็ให้กลับมาใช้ชีวิตแล้วก็อยู่ต่อไปในดาวโลกนี้นั่นแหละทุกคนจึงเป็นที่มาของ เรือโนอาห์เออนั่นแหละ แล้วทีนี้ ก่อนที่จะในแผ่นศิลาจารึกก็บอกไว้ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ดาวนิมิรุวนมาเนี่ย คือเขาจะบอกว่าดาวนิมิรุจะเป็นดาวที่ส่งแสงสวยงามสว่างไสวแต่ถ้าวนมาเมื่อไหร่ก็คือแบบ ทุกอย่างจะพังพินาศนั่นแหละคือก่อนที่จะเกิดดาวเอ่อก่อนที่ดาวนิมิรุจะวนมาใกล้วนมาถึงจุดดาวโลกเนี่ยเขาบอกว่าจะมีจุดดับ เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ สนามแม่เหล็กโลกจะอ่อนกำลังลง น้ำแข็งขั้วโลกใต้จะ พังสลายมลาย ละลายลงไป แล้วจะเกิดมหาอุทกภัย ทุกทุกที่จะเกิดขึ้นสึนามิ กลางคืนจะมืดสนิท มีแค่แสงสายฟ้าอุคลุก มีแค่แสงแสงสายฟ้าฟาดก็คือคงแสงฟ้าแลบอ่ะเออส่วนกลางวัน จะมี เมฆหมอก บดบัง แสงอาทิตย์คือจะมืดคลึ้มและก็มีแต่ฝนตกมีแต่พายุสึนามิจะเกิด ไปทั่วโลกอย่างรุนแรง และ จะเป็นเวลาทั้งหมดเจ็ดวันเจ็ดคืนที่จะเกิดสึนามิ ไม่ใช่ที่จะเกิดที่มันเกิดอ่ะที่เขาที่เขาบันทึกไว้ในแผ่นนั้น เจ็ดวันเจ็ดคืนที่เกิดสึนามิไปทั่วโลก แล้วก็หลังจากเจ็ดวันเจ็ดคืนสึนามิสงบลง ฝนจะตกไปอีกสี่สิบวันนั่นแหละ คือสิ่งที่เขาบันทึกไว้นะเออนั่นแหละนิทานเออทุกคนก็ฟังแล้วก็ ใช้วิจารณญาณเออฟังให้มันสนุก แล้วหลังจากนั้น ก็คือทุกอย่างจะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินั่นคือการ เกิดการล้างโลกครั้งที่เคยเกิดขึ้นว่าน้ำท่วมโลกนั่นแหละที่เป็นที่มาที่ไปที่ทุกคนเคยน่าจะเคยได้ยินบ้างแหละเออจากศาสนาใดศาสนาหนึ่งมันมันมีมีมีอืม แล้วทีนี้ ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยงั้นแสดงว่าพวกเราเนี่ย พวกเราเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ของ อนุนากีก็คือชาวดาว แต่อนุนากีก็มีสองทีม ทีมเอลิวกับทีมแองกี ทีมแองกีเขาก็จะเป็นคนดี ก็ทุกที่เลยเนาะมันต้องมีทั้งคนดีและไม่ดี เอ่อแล้วคุณเอลิวเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหว เขาก็คือ คือ ทนไม่ไหวที่จะให้มนุษย์ขึ้นมามีอำนาจมีความเก่งมีความอะไรเหนือเขาอ่ะเขายังมีความเกลียดความชังแต่ใน ใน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 มนุษย์ที่ไปกับเรือโนอาห์สุดท้ายก็กลับมา อันอันนี้นะอันนี้อันนี้เราคิดว่าเรือมันน่าจะไม่ใช่เรือนะ ถ้า มันอาจจะเป็นเรือแต่ว่า วสิคิดว่ามันอาจจะเป็นยานอวกาศ ลำใหญ่ก็ได้นะซึ่งไปอยู่ที่อื่นก่อนขนคนไปอยู่ที่อื่นก่อนแล้วก็กลับมาที่ดาวโลกคือคือมาก่อกำเนิดขึ้นใหม่อืม ทีนี้ พอเอามาทีนี้มันก็จะมีมนุษย์ที่ปนกันทีนี้มนุษย์ที่เป็นมนุษย์จริงๆก็คือโฮโมเซเปียน ซึ่งมี ดี เอ็น เอ ของอนุนากีอย่างพวกเราแล้วก็มีมนุษย์ที่เป็น มนุษย์อ่าที่เป็นเนฟิลีนที่ถูกผสมต่อต่อต่อกันมาซึ่งมี สายเลือดของอนุนากีโดยตรง นั่นแหละเขาเรียกว่า bloodline คือแบบ คือเขาจะรักษาคนของเขาโดยการให้แต่งงานกันใน ในเทือกเขาเรากอเดียวกันนะเออ ใน เขาเรียกว่าสัตว์ในพ่อแม่พี่น้องเดียวกันนะเออซึ่งถ้าเป็นมนุษย์เราก็ไม่ได้นะมันไม่ได้เออแต่ทำไมพวกเขาได้เออเอออันนี้จะเล่าให้ฟังว่ามันเราไม่ได้เออเดี๋ยวจะโดนปิดช่องคือ ใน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  bloodline เขาจะแต่งแต่งงานกันได้เพื่อรักษาคนของเขา แล้วเอนลิวอ่ะเขาก็ยัง จะกลับมา เขาได้ได้ยินว่าอีก สามพันหกร้อย ปีไม่รู้ไม่รู้ว่าตอนนี้ครบกี่ปีแล้วเขาอาจจะกลับมาก็ได้นะ แต่ว่าอืมอีกอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ยินมาว่าเอนลิวอ่ะถูกทำโทษนะถูก จากอ่า Galactic Federation คือเอาเอาไปปล่อยไว้ที่ดาวอื่นแล้วเอาไปขังไว้อ่ะคือไม่ไม่ให้กลับมาทำอะไรแบบนั้นได้อีก เออ เพราะว่าแต่เอนลิวเนี่ยยังมีคนที่ ที่ทำให้ทำแบบเขาสายเลือดแบบเขายังมีอยู่คนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งซึ่ง เอ่อใช้คำว่า ชาว คือชาว ชาวฝ่ายมืดอ่ะชาวฝ่ายมืดที่ยังต้องการควบคุมมนุษย์โลกอยู่ยังมีสายเลือดแบบนั้นอยู่ซึ่งยังมีอาจจะมีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ในโลกใบนี้เออซึ่งควบคุมพวกเราอยู่ในตอนนี้เออซึ่งไม่ต้องการให้เราขึ้นมาเหนือพวกเขาพวกเขายังต้องเป็นคนที่คุมพวกเราอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีตระกูลลอดชายก็จะมี เฟเมลสันก็จะมี ฟรีเมสันตระกูลลอสชัยแล้วก็ ใช้คำว่าพวกอิลูมิเนติพวกอิลูพวกคาบาวพวกอ่า พวกฝ่ายมืดพวกซาตานอะไรก็แล้วแต่ว่าใครจะพูดไปเออเขายังมีคนกลุ่มนี้อยู่ในโลกนี้ที่คอยจะควบคุมเราแล้วเอ่อ เราก็ควรจะรับรู้นะถึงมันจะเป็นฝ่ายมุมมืดของโลกเราเราก็ควรจะรับรู้ไม่ใช่ว่าตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั่งสมาธิอย่างเดียวก็ไม่ใช่เราต้องรับรู้ความเป็นจริงด้วยเพื่อที่จะไม่ได้ ตื่นได้กลัวได้เตรียมรับมือได้รู้ว่าอะไรเป็นยังไงยังไงเออเริ่มของน้องเรื่องละเออ นั่นแหละก็คือ เราเนี่ย จากจากบันทึกนั้นน่ะว่า เราอ่ะมาจากอนุนกี ดี เอ็น เอ อนุนกีแล้วทีนี้ทุกคนว่ามัน make sense ไหม ทุกคน ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเชื่อว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ทุกคน ใช้ใจใช้ใจ ตัดสินใจเอาเองอืมแต่ถ้าเป็นวสีเหรอก็ ไม่รู้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมอืมก็ฟังเป็นเรื่องสนุกสนุกไปนั่นแหละ อืม เออแล้วเขาจะควบคุมเราทำไมเหรอ เอ้ยเดี๋ยวมาเล่าตอนหน้าดีกว่า ตอนนี้มันยาวไป เดี๋ยวค่อยมาเล่าตอนหน้าว่าเขาจะควบคุมเราทำไมเออพวกเอลลิวน่ะเออ พวกพวกพวกของเอลลิวอ่ะที่ยังหลงเหลืออยู่อ่ะเออสมุนเขาอ่ะที่เป็นฝ่ายมืดอ่ะ ควบคุมเราทำไม ควบคุมยังไงเออเราถูกควบคุมเหรอ ใช่เหรอฉันก็ใช้ชีวิตปกติไม่เห็นมีใครมาควบคุมฉันเลย อืม ฉันก็ยังไปทำงานปกติเออทำไมฉันจะต้องรู้ทำไมฉันจะต้องมารู้เออโลกนี้จะมีชาวดาวไม่ดาวเออชาวต่างดาวมีมนุษย์ต่างดาวมีไฟมืดไฟเสียงไฟแสงอะไรฉันไม่เห็นต้องรู้ฉันก็ใช้ชีวิตปกติอืม ก็ได้ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าถ้าอยาก เขาเรียกว่า อยากกลับบ้านเออกลับบ้านกลับบ้านคือที่ไหนอ่ะ คือที่ที่เราจากมาเออก็ ก็ลองลองฟังดู นะคะทุกคน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อว่าพวกฝ่ายมืดคือใครควบคุมเราแบบไหน เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าต่อ เพราะว่า เพราะว่าเราแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันวันหน้า make sense ไหมอะเรามาจากลิง